บี ซี เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อแสดงความยินดีด้วยนะครับที่แบบเออเล่น story มาเหนื่อยไหมครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่ตาเ
อะไร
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 ต้องเป็นอะไร
เอาเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรก็อันนี้อยู่คุยกับพวกน้องๆอยู่
พี่ตาพี่ตา
อะไรเธอเป็นอะไรเนี่ย
อะไร อะไร
อ่ะไปดิจะคุยกับน้องอืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงฮัลโหลครับ
ครับ ว่าไงครับ
อันนี้คืองานอะไรเหรอครับ
โทรเลยครับ
เอ้ามาโพคนเดียวเหรอครับแล้วหมูที่ไหนมีเจ้าเจ้าของหรือยังอะ
ฮะ
หมูที่เกาะไหล่อะครับมีเจ้าของหรือยัง
หัว เอ่อจะซื้อเหรอ
ขายไหมอะครับ
ไม่ขายครับ
อ๋อ <laughs> หมูไม่ขายอ่ะแสดงว่ามีเจ้าของแล้วเหรอทำไมถึงไม่ขายอ่ะ
ของเราไง
อ้าวแล้วเรามีเจ้าของหรือยังอ่ะ
ไม่ครับ
อ๋อแก๊งอันนี้ บี บี ซี เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อแสดงความยินดีด้วยนะครับที่แบบเออเล่น story มาเหนื่อยไหมครับ
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ว่าผมไม่ผมไม่พูดกามใส่มันอยู่แล้วไอ้พวกแก๊งที่มึงจมมาผมรู้ว่าไหนเล่นได้ไม่เล่นทำไมถึงเก่งจังอ่ะแบบโอ้โหใต้ตั้งสี่ร้อยใบด้วยโหดมากเลยนะถึกมากเลยด้วยจะเล่นแบบสี่ร้อยใบอ่ะนอนดึกขนาดไหนก็ยังอยู่ตลอด
อดทนครับ
เป็นหญิงแกร่งเหรอครับ
ไม่เท่าไหร่ครับ
อืม ชื่ออะไรอะครับ
ชื่อแกงส้มครับ
ฮะ
แกงส้ม
มันมันขอดูบัตรได้ไหมครับมันหรือ แกงส้มจริงเหรอ ผมขอดูบัตรได้ไหมอะ
ใบขับขี่เหรอ
อ่ะไม่ครับดูบัตรประชาชนครับ
พี่ชื่ออะไรเนี่ย
อะไรนะครับ
พี่อะชื่ออะไร
ก็เราจะชื่อชื่อตอนครับชื่อตอน เอาพี่ขอดูบัตรหนูหน่อยได้ไหมอะ
หนูชื่อแกงส้มไงไม่เชื่อกันเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วพี่พูดไป เราเชื่อพี่ไหมอะ
เชื่อ
ก็พี่อยากรู้ว่าคคครั้งแรกที่คุยกันกับเราเนี่ยเราโกหกไหม ไหนว่าแกงส้ม พี่มันอ่านว่าอะไรวะ ปานาอะไรอ่านว่าอะไรอะ ไหนบอกว่าแกงส้มอะ
ชื่อจริงพะแนงชื่อเล่นแกงส้มครับ
อ๋อ โอ้ยคนมีหมูนี่เขาบอกว่ารวยนะ ที่ก่ออะไรอะ ดูดิเจอกันครั้งแรกก็โกหกกันซะแล้วเนี่ย
ชื่อแกงส้มจริง
แล้วทำไมถึงมาอยู่ บี วี ซี อะครับ แล้วอยู่มานานหรือยังอะ
ๆไม่ไม่นานครับมาอยู่กับเพื่อน
อ๋อมีเพื่อนเพื่อนผู้หญิงผู้ชายครับ
มีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเลยครับ
พี่ตาดพี่ตาด พี่ตาดพี่
อะไร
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 ต้องเป็นอะไร
เอาเป็นอะไรก็ไม่ได้เป็นอะไรก็อันนี้อยู่คุยกับพวกน้องๆอยู่
พี่ตาดพี่ตาด
ว่าไงแฟงว่าไงน้อง
พี่พี่มาทางนี้ก่อนพี่มาทางนี้ก่อน พี่พี่พี่ลองพี่ลองไปดูพี่ลองไปดู stream พี่ตีตอนนี้เดี๋ยวพี่ตอนนี้เลยนะ
รู้ได้เหรอ
ดูได้ดูได้เขาไม่ได้อยู่ในเมืองพี่พี่ลองไปดูด่วน
กลัวกูได้ยินพูดเบาพูดอ่อยพูดช้อยเลยนะ
อะไรได้ยินอะไร
อืม
ต้องถามคนดูกูยังไม่ได้เห็นได้คุยกับใครเลย อะไร <laughs> อะไรเธอ เป็นไรเนี่ย
อะไร อะไร
อ่ะไปดิจะคุยกับน้อง
ไปไหน
จะคุยกับคนดู เสียระบบ
สารระบบเลย
เสียระบบ อย่าเพิ่งมีใครโดมานะอย่าเพิ่งมีใครโดมานะ อย่าเพิ่งมีใครโดมานะ ไอโบ ปิดประตูไม่สนิทหรือเปล่าเนี่ย ประตูมันเป็นไรอ่ะ มึงลองเปิดออกมาดิ ถ้ามันปิดไม่ได้อ่ะ
อะไร
แล้วทำไมยืนอะไรอยู่นี่เนี่ย
ไม่ได้ยืนคุยกับหมาอยู่
โอ้โห
พี่ครับมีกล่องซ่อมขายไหมครับพี่
เรียกเรียกอะไรครับ ไม่ไม่มีครับไม่มีถามลูกพี่ผมดูครับ
เอ๊ะ
น้องน้องเอาแกล้งกันเล่น
ฮัลโหล
พี่พี่กับน้องแกล้งกัน ฮัลโหลครับคุณ แกงส้ม
ว่าครับ ว่าครับ
แล้ว เมื่อกี้ผมดูวันเกิดคุณไม่ทันนะครับ คุณวันเกิดคุณวันไหนแล้วอายุเท่าไหร่ครับ ถามได้ไหมอะ ขอโทษนะครับที่ถาม
วันเกิดวันที่สิบสี่ครับ
คุณเกิดวันที่สิบสี่เดือนอะไรอะไรล่ะครับ
เดือนกุมภาครับ
วันวาเลนไทน์
อ๋อ เกิดเดือนกุมภาเหรอครับ
ใช่ครับ
เหมือนกันเลยครับ ผมเกิดสามกุมภา
เอาดิหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมง
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
อะไรนะครับ
รอดูอยู่
แล้วพี่อายุเท่าไหร่
อ่า ผมเหรอ ผมยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า ใช่เหรอ เดือนกุมภาเหรอ
ใช่เดือนกุมภา
ตกลงคือผมลิขิตใช่ไหม ที่คิดให้เป็นอย่างนั้น ผมลิขิตเหรอครับ
พี่น่าจะเกิดสัก สิบสามกุมภานะ จะได้อยู่ใกล้ๆกัน
ทำไม โอ้สามก็พอแล้วครับ
พี่ตอนแล้วพี่รู้ไหมนี่เขาอายุเท่าไหร่นี่
ไม่รู้เอ้ยให้แล้วพี่ให้เขาดูบัตรยังไงอะ
กดใช้บัตรดิเว้ยอันซ้ายบนสุดอะ
นี่ครับนี่นี่นี่ อันนี้กูกล่องมั่วมาหรือเปล่าวะเนี่ย เห็นไหมครับ วันที่สามอะครับ
วันที่สามแล้วก็พศศูนย์เก้าหรอ
ศูนย์สองครับไม่ใช่ศูนย์เก้าศูนย์สองครับ
ศูนย์สอง
ศูนย์สามศูนย์สอง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเก้าเก้าหกครับ เก้าเก้าหกเก้าเก้าเจ็ดนี่แหละ
งั้นพี่ก็เป็นพี่หนูแหละ
<laughs> ถ้าเปลี่ยนจากพี่เป็นผัวได้ไหม ฮะ
มันไวไปครับพี่
มันมันไวไปตรงไหนอ่ะก็แค่รู้จักกันก็เออก็คุยกันก็ปกติได้ไหม
หนูเพิ่งเจอพี่เอง
เอาพี่ก็เพิ่งเข้ามาเล่น FiveM ไง หาเมืองเล่นมันก็มาลงที่ fam เนี่ยเพิ่ง เพิ่งมาเล่นนะครับ พอจะมีแนะนำไหมครับ มีแต่น้องคนนี้พามาแนะนำว่างานนี้ดีครับมีแต่คนมาทำ
แต่พี่ต้องเอารถโลมาทำนะ
ถ้าพี่ไม่มีล่ะครับ พี่มาฟาร์มกับหนูได้ไหม
พี่มีเศษเหล็กหรือยัง
อะไรนะครับ
พี่ลองฟาร์มรอบเมืองหรือยัง
มันไม่มีคนพาพี่ไปอ่ะ
นี่ไง
ผมผมไม่ว่างครับเดี๋ยวผมต้องไปทำอย่างอื่นครับ
หนูไปกับพี่ได้ไหม
พี่จะหลอกหนูไปไอ้นี่ปัญญาไปปล้นหรือเปล่า
โอ
ก้ลัวแล้วเนี่ย
ใคร โอ้โห หน้าตาพี่เหมือนหื่นเอ้ยไม่ใช่หน้าตาพี่เหมือนโจรขนาดนั้นเลยเหรอ
เชื่อใจพี่ได้ไหมเนี่ย
โทษนะเมื่อกี้พูดผิด เชื่อใจได้ อ้าวล็อกรถไหมเนี่ย
มัน มันต้องล็อกอยู่แล้วมันเป็นปกติ
โอ้โหใส่เสื้อแก๊งใส่เสื้ออะไร น้องมันเราเป็นโจรได้ด้วยเหรอเราใส่เสื้อแก๊งอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เห็นไหมล่ะ
ไม่ใช่พี่คือมันอ่ะหนูปลดล็อกให้
ดูประตูด้วยแง้มแล้วมุ้งจัดเลยต๊อดหนึ่งร้อยเต้า
รอยเต้าพ่อมึงอะ แล้วหนูอายุเท่าไหร่อ่ะเป็นพี่
เป็นอายุยี่สิบสามครับ
เอาดี
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
ๆเอาตรงๆพี่ก็ยี่สิบสี่นะ
พี่บอกยี่สิบห้า
แต่ยังไม่ถึงไงจะกุมภาก็ยี่สิบห้าครับเฮ้ยมึงเปิดอะไรนักหนาเนี่ยกูผวา
นั่นแหละต่างกันหนึ่งปีกับ
ใช่เหรอ
กี่วัน
อะไรนะครับ
ก็ต่างกันหนึ่งปีพี่ก็เป็นพี่หนูไง
อืม
มากกว่าหนึ่งปี
เปลี่ยนเอ้ยเสียงอะไรเข้ามาตีดีดิ้งอ่ะเสียงอะไรอ่ะพอหนูพูดพี่ได้ยินเสียงตีดีดิ้งคืออะไรอ่ะ
สองปี เสียงโทรศัพท์ครับ
โอ้โหพี่ไม่อยากเป็นพี่อยู่ดีพี่อยากเป็นผัวได้ไหม
มันไวไปอ่ะพี่หนูเพิ่งเจอพี่เอง
คนเราอ่ะจะเจอกันด้วยพรหมลิขิตหรือหรือโชคชะตาสุดท้ายอ่ะสวรรค์นั่นจะพระเจ้าจะเป็นผู้กำหนดให้เราเคยดูหนังเรื่องหนึ่งไหมครับ
เรื่องอะไรพี่
ไม่ใช่หนังดิมันเป็นนิทานผมถ้าผมพูดไปคุณไม่เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรนะมันมีอาจะให้ผมเล่าให้ฟังไหม
ได้เล่ามาเลย
มันมีอยู่วันหนึ่งอันเนี้ยมันมาจากเรื่องจริงมันมีอะอยู่วันหนึ่งชาติที่แล้วอ่ะผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะเขาอยู่คนละประเทศกันแล้วเขาทำสงครามกันอ่ะใช้เวลาสิบกว่าวันแล้วทีเนี้ยทำสงครามเสร็จปุ๊บฝั่งผู้หญิงอ่ะเป็นฝ่ายชนะฝั่งผู้ชายเป็นฝ่ายแพ้หลังจากนั้นโชคชะตาเขาก็เหมือนแบบให้มาเจอกันมั้งครับผู้หญิงเขาก็ไปเก็บพวกอะไรอ่ะเขาจะพวกอะไรพวกอุปกรณ์ทำเกาะให้แบบให้พวกให้พวกคนในประเทศเขาอะแล้วทีเนี้ยผู้ชายเขาก็ขี่ม้ามาแล้วก็มาเจอครับมาเจอผู้หญิง
ขี่ม้ามาเลยเหรอ
ใช่ครับขี่ม้ามาแล้วก็มาเจอผู้หญิงกำลังทำเสื้อเกราะเอาไว้ทำ
ม้าม้าพี่ตัวสีม่วงหรือเปล่า
โอ้โหไม่ใช่อันนี้ผมพูดจริงๆนะเนี่ยก็คือเอาจะจะฟังต่อไหมนี่ผมจะเล่าต่อ
ได้ครับ
อ่าแล้วทีนี้
ต่อเลยต่อต่อ
แล้วทีนี้ผู้หญิงกำลังทำเสื้อเกราะให้ประเทศเขาอยู่อ่าแล้วเขามาทำคนเดียวแล้วผู้ชายก็มาฝั่งผู้ชายมันมากับน้องมันสองคนหลังจากนั้นอ่ะผู้ชายเขาก็ไม่กล้าทำอะไรผู้หญิงเพราะเขาให้เกียรติเอาตรงๆอ่ะมันเจอแวบแรกมันอยากได้เป็นเมียเลยอ่ะ ใช่ แล้วทีเนี้ย ผู้ชายคนนั้นอ่ะ เขาก็ตามตื้อถึงเขาจะเคยแบบว่าอยู่คนละประเทศเคยแบบว่ามีเรื่องบาดหมางกันนะแต่ผู้ชายมันก็ ไม่อยากทำอะไรผู้หญิงไง เพราะมันหลงรัก และผู้หญิงคนนี้น่ารักด้วย เฮ้ย
ผัวเขานั่งขำอยู่ข้างเขาอะเองโดยแน่แดงหนึ่งร้อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตอดหนึ่งร้อย
ใช่เหรอพี่
ใช่ครับและ
เต้า
แล้ว
ทีนี้ และทีนี้ผู้หญิงก็เหมือนจะแบบว่าเหมือนจะไม่สนใจ ไปมาไปไปไปมามาผู้ชายจะกลับแล้วผู้หญิงก็ รั้งเอาไว้ หลังจากนั้นก็ กินเวลาไปประมาณ สามชั่วโมงครับ
โอ้โหสามชั่วโมงเลยเหรอลูก
อืม รัดไงเขาเรียกว่ารัดกอไป แต่ไม่รู้นะเขาไปทำอะไรก็ผ่านไปสามชั่วโมงหลังจากนั้น เขาก็เลยเป็นแฟนกัน ปัจจุบันครับ
สามชั่วโมงนี่คืออะไรอะพี่
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันผ่านมันมันหนังไอ้นิทานเรื่องนี้มันมันมันกอไปไง มันลัดไปเลยอะสามชั่วโมงอะ
หมายถึงพาไปฟาร์มอะไรอย่างนี้เหรอ
ไม่รู้มันเป็นนิทาน ถ้าพี่รู้พี่ก็บอกใช่ถ้าพี่รู้พี่ก็บอกหนูแล้วดิ
ไม่มีใครรู้ได้
หนูค่อยไปหาคำตอบตรงนั้นเอาแล้วกัน
ได้แต่พี่ไม่ทำเกาะเหรอ
หืม พี่ก็ทำอยู่เนี่ยเกาะแดกเนี่ยผู้หญิงเนี่ย
<laughs>
<laughs> หยอกครับหยอกหยอกหยอก หยอกเล่นครับ ก็นั่นแหละครับประมาณนั้นครับ
แล้วเป็นไงพี่
หลังจากนั้นก็กำเนิด อ่า กำเนิดลูกออกมาครับสองคน ผู้หญิงเขาก็ให้กำเนิดลูกมาสองคน
สามชั่วโมงอะนะ
เอ้าหลังจากนั้นหลังจากสามชั่วโมงเสร็จแล้วเขาก็แยกย้ายขึ้นไปไง ผ่านไปหนึ่งปีไง
ฮะเก้าเดือนไม่ใช่เหรอ
ก็ผ่านไปปีนึงอ่ะไม่รู้ว่าในนิทานมันบอกผ่านไปปีนึงอ่ะ
อ๋อ
แล้วมีลูกอยู่สองคน เป็นลูกแฝด เวลาแม่เขาอ่ะ ผู้หญิงอ่ะเวลาผู้หญิงอ่ะเขาจะไปฟาร์มตรงไหนอ่ะเขาจะพาลูกเขาไปด้วย ลูกเขาจะซุกซนหน่อย จะเดินอ้อมวนไปกันมาแล้วก็เคาะหัวกันแล้วก็ แกล้งกันเล่นวิ่งเป็นวงกลม กระโดดกอดกันเล่นๆเฮ้ยหนูฟังพี่ไหมเนี่ย
หนูฟังแต่
พี่เหนื่อยนะเนี่ย
หนูกำลังดูตรงนี้อยู่ไง
โอ้ เหมือนให้พี่พูดหลอกตัวเองไปวันๆเนาะ โอ้
<laughs>
เอาไปเถอะกูว่ากูนั่นแหละ พูดหลอกตัวเองอยู่นะ โอ้ยเชี่ยเหมือนเขาไม่สนใจกูสักอย่างเลยอ่ะ
ก็
นี่ครับ
พี่จะไปแล้วเหรอ
อ๋อแล้วหนูน่ะเห็นไหมผู้หญิงก็ห้ามผู้ชายเหมือนในหนังเป๊ะเลยเห็นไหมล่ะ เห็นไหม
แต่ต้องรออีกสามชั่วโมงถูกไหม
โอ้โห
โอ้โห
เหลือแค่รออีกสามชั่วโมง
เอางี้ ของแบบนี้มันต้องใช้เวลา ถ้าหนูอยากรวดเร็วทันใจหนูสะกิดมาเบอร์พี่นะ เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง พี่เอาจริงนะพี่บอกก่อน
ได้แต่หนูเมมไว้เก้าสามสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม พี่อยากมีเบอร์สวยอะประมูลได้ที่ไหนเบอร์เลขในเมืองเลขอะไรสวยที่สุดเหรอครับ
อืม
หนูชอบเบอร์อะไรอะ เผื่อมันมีประมูลเบอร์ไง
เบอร์พี่ก็เดี๋ยวหนูดูเบอร์พี่ก่อน
ถ้ามันมีเบอร์ประมูลอะพี่อยากประมูลเบอร์อะหนูชอบเบอร์อะไรเหรอ เบอร์ตองเปล่า
เบอร์หนูมันก็สวยอยู่นะ
เบอร์หนูเบอร์อะไรเหรอ
ห้าสี่สามสี่สี่สี่
โอ้โหย
นะ
เออสวยว่ะแต่ห้าห้าสี่สามพี่ว่าไอ้เลขห้าสี่สามมันไม่ค่อยมงคลอะ ไอ้เลขสี่สี่สี่เนี่ยมันจำง่าย หึ เอ้า ก็ห้าสี่สามสี่สี่สี่ไม่ใช่เหรอเบอร์หนูอะ
หนูไม่รู้ว่ามันมีคนใช้ไปหรือยังไง เลข
อืม
สามตัว
เนี่ยมันจะมีประมูลเบอร์อีกไหมพี่ก็อยากประมูลบ้างอะ
โคเล็กบี
ครั้งถ้า
น่าจะมีคนขายอยู่นะพี่ลองโพสต์หาดูอาจจะมี
โคเล็กบี
เคยมีสักวันหนึ่งไหมถ้าแบบว่าถ้าเราไม่ได้เล่นแก๊งกันนะเรามาเป็นประชาชนเป็นพ่อแม่ลูกกันไหม
ได้ถ้าพี่ไม่เป็นแก๊งแล้วหนูก็ไม่เป็นแก๊งนะ
แสดงว่าไม่มีวันนะพี่ต๊อดถ้าเขาพูดอย่าง
ใช่เหรอ
มึงได้ยินไหมดิน้อง
อ้าวสรุปหนูจะมีวันไหมเนี่ย
มีก็วันที่พี่กับหนูไม่เป็นแก๊งกันไง
ไม่เป็นแก๊งแล้ว แล้วเป็นอะไรกันเหรอครับ
ถ้าเป็นแก๊งน่ะเหรอ
ถ้าไม่ได้เป็นแก๊งแล้วอะ เราจะเป็นอะไรกันเหรอ
เป็นไรดีอ่ะ
พี่เป็นผัวน้องเป็นเมียได้ไหม
ให้มันถึงวันนั้นก่อนนะพี่ให้มันถึงวันที่เราไม่มีแก๊งก่อน ค่อยคิดแล้วกัน
อืมพี่เอาจริงนะพี่บอกก่อน ตรงรุ่นเลยอะตรงรุ่นเลย อันว่าเดี๋ยวพี่ไปแล้วนะ
ครับเจอกันค่ะ
อ้าวจะไม่คิดอะไรแบบแบบก่อนไปจะมันจะไม่มีแบบ
ก็ ก็หนูคิดว่าแบบพี่ต้องไปทำงาน
อย่างอย่างงงอย่างเงี้ย
ฮ่าหนูทำไม่เป็น
จุ๊บหมออย่างเงี้ยจุ๊บ
หนูทำไม่เป็น
นะหนูทำไม่เป็น
พี่ทำได้ไหมพี่ทำแทนได้ไหม
โอ้ ไม่เอาพี่ไม่เคยจูบใครปากพี่ไม่เคยจูบใครมาก่อนเลยเนี่ย รู้ไหมทำไมอ่ะ
ทำไมอะ
เขาบอกว่าพี่ปากเหม็นหน้า
ใครมันว่าพี่อ่ะ
หลายคน
งั้นคุณ
ทำไมเพื่อนพี่ขำอ่ะ
งั้นคุณช่วยจุบจุบพี่ผมหน่อยได้ไหมครับสักที
งั้นเดี๋ยวเราปากเหม็นเป็นเพื่อนก็ได้
ได้ แบบเหม็นเหม็นบวกเหม็นเจอกันนั่นแหละ อุ้ย
ได้ไหมครับสักทีหนึ่ง
มันมันมาแล้วไอ้ปีศาจไล่
จะแนะนำวิธีให้ไปตีเก๊งเขาให้แตกมึงได้เขาเลย
ไอ้ปีศาจไล่มาแล้ว
หนูทำไม่เป็น
เอาพี่สอนดิพี่ต๊อดพี่สอนเขาดิเอา
โอ้โหไอ้ปีศาจไล่มันมาแล้ว ฮัลโหล ลูกรัก
ว่าไงครับ ใครครับ
วัด จะพอยังไงเนี่ย
จำพ่อไม่ได้เหรอลูก
อะ
<laughs> นั่น
พ่อยังไง
คือ น้องคนนี้ผมไปรับเลี้ยงมาจากไอ ในเมืองอะครับโรงพยาบาลในเมืองครับเขา
เด็กกำพร้า
เป็นเออเป็นเป็นเด็กน้อยแล้วแบบ เขาไม่รู้ครับว่าแบบพ่อแม่เขาคือใครครับก็เลยรับเลี้ยงก็เลยพามาอยู่แก๊งด้วย เขามึนนิดหน่อยครับ ขอขอโทษแทน ก็เลยรับเป็นลูกบุญธรรมครับ
น้องชื่ออะไรอ่ะ อืม
ชื่อไอครับ
น้อง
ชื่อไอซ์เหรอ
ใช่ครับ
ทำไมถึงชื่อไอซ์ล่ะ
อ้าว ก็ผมชื่อผมครับแล้วพี่สาวชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเล่นว่าแกงส้มครับ
โอ้โห เอ่ออันนี้ลูกจะเอาของพ่อเลยเหรอเนี่ย
อะไรไม่ถาม ขอโทษครับขอขอโทษครับคุณพ่อ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลังรีเข้ามาไหมครับ
เข้าครับเข้า
ผมก็เข้ามานะแล้วผมไม่ออกด้วย จนกว่าคุณจะไปอ่ะแล้วผมค่อยออก
สามชั่วโมงใช่ไหม
อืม
คุณอยู่กี่ชั่วโมงอ่ะ คุณเข้ามาแล้วคุณออกกี่โมงอ่ะ
ก็
คนอยู่ถึงกี่โมงอ่ะครับ
เอ่อ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อยู่นานๆนะ
ได้ครับได้
มาหา
เจอครับ
แบบมานะครับ
เจอกันครับ
เฮ้ยผิดคันผิดคัน
พี่คัน
ห่อเปพัดมาดิ มีเปกูมีเป โอ้หมื่นชิบหายเลยเว้ย สามดิสามดิ กูมีเปมีเป
พี่ดูหมูเอา dagger ซ้ำ
ตอนตอนนั่งแข่ง บี บี คิว บี บี คิว นั่งขำเราแจ้งไปมันแจ้งได้หรอกูไปทำอะไรอ่ะ ใช่หรอกูโดนแจ้งได้หรอกูพูดแบบนี้นะ กูเล่นแบบนี้กูยังกูยังโดนแจ้งอีกหรอมันแจ้งได้หรอ เจอกันไอ้ซัด
เอ้า เขาก็คุยดีกับพี่นะพี่
ใครเนี่ย
พูดเล่นไปงั้นแหละขอโทษต่อปากแล้ว